ปัจจุบันนี้ก็อายุ 62 ปีแล้วค่ะ
ปีนี้68 ปีแล้ว ผมเจ็บเข่าแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะผมหลังจากกินข้าวผมก็กินดีบูนเข้าไป แค่3 วันนั้นเห็นผลเลยว่า อาการเจ็บเนี่ยมันหายไปเลย
ดีบูนผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะใน1ซองใน1กล่องนะซึ่งมีทั้งหมด5ซองเนี่ยดิฉันทานแค่3ซองที่จริงทาน2ซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ
ผมยอมรับเลยว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยที่ชื่อว่าดีบูนเนี่ยดีจริงๆแล้วก็อยากจะเผยแพร่นะให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้ว่าสินค้านี้ดีจริง
มั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะ